สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ Sisaket Channel ครับสิพามาเบิงเพิ่นลงหอมแดงแล้วก็ขายนะครับ คุณผู้ชมครับ หอมแดงมีแต่หัวใหญ่ๆนะครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมสนใจนะครับ คุณผู้ชมโทรหา ตามเบอร์โทรนี่ได้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับเบอร์โทรของเจ้าของหอมแดงนะครับอบต.สำเริงนะครับ 0637589504 นะครับเดี๋ยวมาเบิงผีเพิ่นกำลัง โอ้หอมแดงงามครับคุณผู้ชมครับ อายุมันจักเดือนกว่าครับหอมแดงมันจังเก็บได้นี่ เบิ่ง
2 เดือน75วัน
งามๆเลย สมมุติว่าปลูกใน75วันบ่ครับ
แม่น2 เดือนครึ่ง
พี่ละพุ่นเพิ่นกำลังเอาขึ้นนี่ยังอยู่พุ่นอ่ะสวัสดีครับ
ลูกพี่
เป็นจังไหน
นี่
เฮ้ยคือขยันแท้ลูกพี่
ครับ
เอาลูกพี่ตาบ่เอานี่แหละครับคุณผู้ชม
ครับ ครับ
นี่คือหอมแดงนะครับหอมแดงของจังหวัดศรีสะเกษหอมแดงศรีสะเกษนะครับที่ เพิ่นปลูกอยู่ที่สวนของบ้านดวนหน่อยนะครับตำบลเมืองแคนอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับหลังจากที่ปลูกได้75วันนะครับก็จะเก็บกู้มาแบบนี้นะครับเอามาขึ้นตากนะครับบนสางแบบนี้ นี่ครับหัวใหญ่ๆแก่ๆทั้งนั้นเลยครับเก็บได้นานแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ หอมแดงศรีสะเกษครับนี่ครับหนึ่งรถจอดอยู่ตรงนี้ แล้วมีอีกคันหนึ่งนะครับจอดอยู่ด้านนอกนะครับผมมองเห็นไปจอดอยู่ด้านนอกเลย เดี๋ยว
นี่ที่มันแห้งแล้ว
ให้ทุกท่านมาดูของที่มันแห้งนะครับตรงนี้คือแห้งแล้วนะครับนี่หัวใหญ่มากครับคุณผู้ชมโอ้โห งามจริงๆครับใครสนใจหอมแดงศรีสะเกษนะครับโทรติดต่อที่เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ 0637589504 นะครับโทรมาคุยกับพี่เขาได้เลยนะครับพี่เขาก็เดี๋ยวจัดจำหน่ายจัดส่งให้นะครับนี่กำลังลงจาก รถกระบะนะครับหนึ่งคันใหญ่นะครับอีกคันหนึ่งจอดอยู่ข้างนอกครับ เต็มขั้นมานี่จักตันครับเนี่ยเต็มขั้นเนี่ย
เต็มประมาณตัน
สองตันถึงวันตัวนี้มันสูง
เบิดรถนี่ถึงบ่
ประมาณตัน 7ตัน8นี่แหละ
เกือบ2 ตันหมดแล้วเนาะ
แม่น
คุณผู้ชมครับ
แต่ละขั้นนะแต่ละขั้น
ดูครับหอมหัวใหญ่ๆอันนี้ยังไม่ได้เอาขึ้นสางตากนะครับคุณผู้ชมครับถ้าตากสัก1 สัปดาห์นะครับมันก็จะแห้งๆนะครับแล้วก็ น้ำหนักมันก็อาจจะลดลงนะครับถ้ามันแห้งแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่เก็บได้นานนะครับ
เก็บไปนาน
มาดูนี่พระเอกของเรานี่กำลังเก็บเลยเนี่ย พระเอกของเรากำลังเขาทำเป็นครับคุณผู้ชมดู หอมหัวใหญ่ๆเลยปุ๊บ เนี่ยอ่ะ ดูขยันขันแข็ง แม่ ได้คนมาช่วยงานนี่ขยันขันแข็งทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือหอมแดงศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ หอมแดงศรีสะเกษศรีสะเกษแชร์ลอต ศรีสะเกษอันยันนะครับคุณผู้ชมนี่แหละครับ ช่วงนี้หอมก็ราคาลดลงนะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ถ้าใครจะซื้อไปจำหน่ายต่อนะครับ รีบติดต่อเลยครับช่วงนี้ซึ่งราคาก็ไม่สูงมากนะครับคุณผู้ชม ถ้านานไปกว่านี้อาจจะราคาสูงขึ้นนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ ที่จะมารับไปจำหน่ายนำไปขายต่อนี่ติดต่อได้เลยครับคุณผู้ชมหอมแดงศรีสะเกษครับคุณผู้ชมครับที่นี่บ้านดวนน้อยตำบลเมืองแคนอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ หอมแดงหัวใหญ่ๆแก่ๆทั้งนั้นเลยครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดสนใจหอมแดงนะครับ ติดต่อที่เบอร์โทร 0637589504 นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับวันนี้ Sisaket Channel มาที่บ้านดวนน้อยตำบลเมืองแคนอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ